ในวันที่หนึ่งมกราคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง บริษัทชีวาเขาไปซื้อรถยนต์ราคาทุน หกแสนสองหมื่น บาทนะครับ อายุการใช้งาน ห้า ปี และมีมูลค่าซากนะครับ เท่ากับ สองหมื่น บาท หลังจากใช้งานผ่านไป สอง ปีนะครับ พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะครับ ทำให้รถยนต์นะครับเกิดการล้าสมัย และมีราคาตลาดตอนสิ้นปีที่สองนะครับ เพียง สองแสนแปดหมื่น บาท แต่มูลค่าจากการใช้นะครับ เท่ากับ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าสินทรัพย์นั้นจะเกิดการด้อยค่าหรือไม่ เราจะต้องเปรียบเทียบระหว่างราคาตามบัญชีนะครับ กับมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับครับ แต่ราคาตามบัญชีนั้นเราจะต้องไปหาเอง เราทราบว่าราคาตามบัญชีนั้นเกิดจากราคาทุนลบค่าเสื่อมสะสมใช่ไหมครับ คำว่าสะสมสำหรับข้อนี้ก็คือ สอง ปีนั่นเองนะครับ เราทราบว่าราคาทุนนั้นเท่ากับ หกแสนสองหมื่น บาท แต่เราเนี่ยยังไม่ทราบค่าเสื่อมราคาสะสมนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องมาคำนวณค่าเสื่อมราคาสะสมกันก่อน ค่าเสื่อมราคาสะสมนั้นก็ต้องทราบค่าเสื่อมราคาต่อปีก่อนนั่นเองนะครับ ผมจึงมาคำนวณค่าเสื่อมราคาต่อปีนะครับ ค่าเสื่อมราคาต่อปีก็คือการนำราคาทุน หกแสนสองหมื่น นะครับ ลบราคาซากคือ สองหมื่น หารด้วยอายุการใช้งาน ห้า ปีนะครับ ตรงนี้เราคำนวณค่าเสื่อมราคาตามวิธีเส้นตรงนะครับ เราก็จะได้ค่าเสื่อมราคานะครับของสินทรัพย์ต่อปีเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แต่เราต้องการทราบ สอง ปีครับ เมื่อเราต้องการทราบ สอง ปีเราก็นำ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ คูณ สอง นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สองแสนสี่หมื่น บาท ตัวนี้แหละครับคือค่าเสื่อมราคาสะสมนะครับ เมื่อใช้งานผ่านไป สอง ปี เราก็นำ สองแสนสี่หมื่น นะครับ มาเป็นตัวหักกับราคาทุน และเราก็จะทราบว่าราคาตามบัญชีก็คือ สามแสนแปดหมื่น บาทครับ เมื่อเราทราบแล้วนะครับว่าราคาตามบัญชีเท่ากับ สามแสนแปดหมื่น บาท เราก็ต้องเปรียบเทียบกับมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับ มูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนั้น ก็จะต้องดูว่ามีมูลค่าจากการขายเท่าไหร่ มีมูลค่าจากการใช้เท่าไหร่ ในโจทย์ข้อนี้นะครับ ให้มูลค่าจากการใช้มานะครับ เท่ากับ สองแสนเจ็ดหมื่น มูลค่าจากการขายไม่ได้ให้มานะครับ แต่ว่าให้ราคาตลาดมานะครับ ดังนั้นเราจึงนำราคาตลาดเป็นตัวแทนของมูลค่าจากการขายได้เลยนะครับ ก็คือ สองแสนแปดหมื่น เราจะต้องเปรียบเทียบกันนะครับว่าตัวไหนมากถือว่าตัวนั้นเป็นมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนะครับ สองแสนแปดหมื่น สูงกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ดังนั้น สองแสนแปดหมื่น มูลค่าจากการขายจึงถือเป็นมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับครับ เราทราบแล้วนะครับว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับคือ สองแสนแปดหมื่น คราวนี้เรามาคำนวณกันนะครับ โดยเขียนมาเป็นรูปแบบที่เรากำหนดกันไว้แล้วกันนะครับ ก็คือ เราจะคำนวณการด้อยค่านะครับ ผมจะเขียนว่าคำนวณ การด้อยค่านะครับ เราจะเปรียบเทียบระหว่าง ราคาตามบัญชี ซึ่งเราทราบแล้วนะครับว่าราคาตามบัญชีคือ สามแสนแปดหมื่น บาท เปรียบเทียบกับมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับ ซึ่งเราคำนวณกันมาแล้วนะครับว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับก็คือ สองแสนแปดหมื่น เอามาลบกันนะครับ ผลต่างเท่ากับ หนึ่งแสน และเรามาพิจารณากันว่ามันด้อยค่าหรือไม่นะครับ ถ้าบัญชีสูงกว่าก็ถือเป็นการด้อยค่านะครับ จะเห็นว่าบัญชี สามแสนแปดหมื่น นั้นสูงกว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ดังนั้นบัญชีสูงกว่า หนึ่งแสน บาทจึงถือว่าจะต้องบันทึกการด้อยค่า ของสินทรัพย์นะครับ สรุปนะครับ สิ้นปีที่สองนั้นเราปรับมูลค่าแล้วผลปรากฏว่าสินทรัพย์เกิดการด้อยค่านะครับ หนึ่งแสน บาท เรามาลงบันทึกบัญชีกันนะครับ ตอนสิ้นปีที่สองก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี เอ็กซ์ สอง นะครับ เพราะว่าเราทราบมูลค่าจากการขายและมูลค่าจากการใช้ตอนสิ้นปี เอ็กซ์ สอง นะครับ ซึ่งตอนสิ้นปี เอ็กซ์ สอง นั่นหมายความว่า ราคาตามบัญชีนั้นย่อมหักค่าเสื่อมราคามาแล้ว สอง ปีนะครับ ก็คือนับปี เอ็กซ์ หนึ่ง และปี เอ็กซ์ สอง ด้วยนะครับ พอตอนสิ้นปี เอ็กซ์ สอง นั้นเราก็ต้องมาคำนวณการด้อยค่ากันนะครับ เราก็เดบิตด้วย ขาดทุน จาก การด้อยค่า สินทรัพย์นะครับ ตามที่เราคำนวณได้ก็คือ หนึ่งแสน บาท และก็เครดิต ค่าเผื่อ การด้อยค่า สินทรัพย์นะครับ หนึ่งแสน บาทเช่นกันครับ เมื่อเราลงบันทึกบัญชีการด้อยค่าของสินทรัพย์ตอนสิ้นปีแล้วนะครับ ชื่อบัญชีที่เราลงบันทึกบัญชีนั้นจะต้องมีผลกับงบการเงินด้วย ซึ่งก็คืองบกำไรขาดทุนและก็งบดุลนะครับ ผมจะมาเขียนรูปแบบของงบดุลและงบกำไรขาดทุนให้ดูนะครับว่าชื่อบัญชีที่เกิดขึ้นนั้นจะไปเกิดขึ้นกับสองงบนี้อย่างไรบ้างครับ ตัวแรกนะครับ ก็คืองบดุล งบดุลแสดงถึงสินทรัพย์หนี้สินและทุนนะครับ ดังนั้นในงบดุลของผมสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็จะประกอบด้วยราคาทุนนะครับของรถยนต์ เท่ากับ หกแสนสองหมื่น บาทนะครับ ราคาทุนจะต้องหักกับค่าเสื่อมราคาสะสมนะครับ ค่าเสื่อมราคาสะสมนั้นสองปีนะครับ ก็คือ สองแสนสี่หมื่น บาท เป็นตัวหักราคาทุนนะครับ ใส่วงเล็บ และเราบันทึกค่าเผื่อด้วยนะครับ ค่าเผื่อการด้อยค่าของสินทรัพย์ ก็จะต้องหักด้วยค่าเผื่อด้วยนะครับ เพราะผมบอกว่าค่าเผื่อเป็นตัวหักนะครับ หักค่าเผื่อ การด้อยค่า สินทรัพย์ หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วเราก็นำราคาทุนนะครับ หักด้วยตัวหักนะครับ อีกสองตัวนะครับ จะมีมูลค่าเหลืออยู่เท่ากับ สองแสนแปด สองแสนแปด นี้ก็คือราคาใหม่นะครับของรถยนต์นะครับ ก็คือราคาตามบัญชีที่มีการปรับแล้วนะครับ ซึ่งราคาตามบัญชีตรงนี้ สองแสนแปด ก็จะเท่ากับมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับที่เราปรับราคาตามบัญชีให้เป็นมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ต่อไปนะครับในงบกำไรขาดทุนบ้าง